นี่เด้แล่นแล้วก็มากินกาแฟนี่
<laughs>
ครับ พ่อเฒ่าพี่ตุ้ยเราก็มาทักทายพ่อใหญ่พ่อใหญ่หยังก็พ่อ
ซ้ำ
พ่อใหญ่ซ้ำ
ซ้ำ
พ่อใหญ่ซ้ำ
ซ้ำพระพันธา
ซ้ำพระพันธาเนี่ยซ้ำพันพันธาบ้านน้ำยืน
พี่น้องก็อยู่บ้านนา
ครับครับ เรามาทักทายมากินกาแฟทุกมื้อเนาะพ่อเนาะ
กินกับกาแฟกูมือ
ครับ กินกาแฟน้ำกันทุกมื้อ
เออโอ้
อยู่ร้านยายแล่นแล้วก็มาทุกมื้อแล้วผมก็ดีครับ
โอ้
ครับจ้องกาแฟให้เห็นเห็นเลยนี่ โอ้ กาแฟแบบนี้หากินยากเด้อ กินน้ำกันเนาะพ่อเนาะ ปุ่นถ้าพ่อแล้วกินแล้วแล้วกินอยู่โต๊ะปุ่น
เออ
ครับ
โอ้
<laughs> นี่เราพ่อผมก็มาแล่นทุกมื้ออยู่สนามหน้าที่ว่าการนี่ครับ
โอ้
แล่นกับพี่ประนดดิพี่ประภาส
โอ้
หัวคู่นางน่ะ
โอ้
ครับมื้อนี้เราบ่มาเราสงสัยเมาเด็กเล่นเด็กเมื่อคืนเมาบ่ลุกเลย ผมกินผู้เดียวกันครับพ่อครับ